กลับเข้าสู่รายการ At New Vision ในช่วง Vision Talk ครับคุณผู้ชมครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่พูดกันไม่จบนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกลุ่มใดก็ตามที่เข้าไปจับก็จะมองในหลายแง่หลายมิติบางคนบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับคนในชุมชนเลยมามาทำอะไรแต่ว่าผู้ที่กำลังเข้าไปช่วยรณรงค์นั้นก็คิดถึงผลประโยชน์ของทั้งทั้งสังคมนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามารู้จักกันให้มากขึ้นกับ Greenpeace นะครับซึ่งตั้งแต่ต้นรายการเราก็ได้เกริ่นไปถึงที่มาที่ไปขององค์กรนี้และที่สำคัญก็คือองค์กรในประเทศไทยนั้นก็จับอยู่สี่ประเด็นนั่นก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศเรื่องของสารพิษการปกป้องท้องทะเลไทยแล้วก็เกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ
ครับ
ในสี่ประเด็นนี้
ครับ
หัวข้อไหนน่ากลัวที่สุดในประเทศไทย
จริงๆทั้งหมดเลยครับ
หัวทั้งหมดเลย
<laughs> ไอ้พูดแล้วยาวเนาะผมว่าพอพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของที่ทุกคนอาจจะต้องอาจจะรู้สึกได้แต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันอาจจะดูแล้วมันยากมากเลยเพราะมันเป็นเรื่องของการต้องปรับเปลี่ยนวิธีการบริโภคแล้วก็
ครับ ครับ
เรื่องของอะไรนะเราต้องต่อสู้กับเรื่องของระบบไฟก็คือการผลิตไฟฟ้านะฮะ
อ๋อครับ
คือถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟฟ้าที่มาจากเชื้อเพลิงสกปรกเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะฮะอันนี้มันก็จะมองมองภาพนี่มันแบบต่อสู้กันยาวนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเรื่องของสารพิษอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันคือสารพิษเนี่ยพอใช้แล้วมันไปอยู่ในทุกอย่าง
ครับ
ตอนนี้ฮะ เนื่องจากว่าการผลิตเนี่ยมันมีการใช้สารพิษเยอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะฮะที่เราเรียกว่า e-waste เมื่อมันเป็นขยะเนี่ยเราเรียกว่า e-waste พวกนี้เนี่ย
อ๋อ
มันถึงเป็นอันตราย
ครับ
เพราะว่ามันใช้สารพิษการกำจัดขยะแบบพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้ามันเลยยาก
และที่ที่สำคัญคือมันต้องหาที่ทิ้งให้ได้
แล้ว ถูกต้องแล้วปริมาณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้มันก็เป็นประเด็นเรื่องใหญ่เลย
ครับ ครับ ทีนี้มันต้องแสดงว่ามันทางโรงงานผู้ผลิตเองมันต้องหาที่ทิ้งต่างๆทางนี้ก็จะต้องไปแหล่งทางนี้ก็จะต้องไปสืบว่าเขาทิ้งตรงไหนยังไง
ครับ ผม ทิ้งที่ไหนฮะแล้วมีการลักลอบทิ้งสารพิษอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของอุตสาหกรรม
โอ้โห ครับ
นะฮะคราวนี้เรื่องของถ้าท้องทะเลไทยเองเนี่ยจริงๆทะเลไทยก็อย่างที่เรียนไว้ตอนต้นก็คือว่ามันก็ค่อนข้างเสื่อมโทรมตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงท้องทะเลคนอาจจะนึกถึงอ๋อเรื่องของปะการังหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ส่วนหนึ่งฮะปะการังก็มีฟอกขาวซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันก็เกิดจากหลายสาเหตุก็คือหนึ่งก็คืออุณหภูมิที่สูงขึ้น
ครับ ครับ
นะครับก็คือเกิดการปะการังฟอกขาวมีสภาพเป็นกรดอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปัญหาของโลกร้อนที่เกิดขึ้นอันที่สองเองเนี่ยก็คือว่าการเข้ามาของการทำประมงนะฮะขนาดใหญ่ที่เขาเข้ามาลากไปหมดเลยนะฮะเข้ามาใกล้ชายฝั่งอันนี้ก็คือทำลายแนวปะการังด้วยแล้วก็จับพวกสัตว์เล็กๆน้อยๆไปมันก็เกิดการเสื่อมโทรมมากนะฮะ
ครับ ครับอืม ครับ ครับ
แล้วก็สัตว์หลากหลายฮะอย่างล่าสุดที่มีข่าวที่นะฮะโลมาที่จังหวัดตราด
ตายเป็นเบือเลยหลังๆนี้
ตายเบื่ออันนี้ก็คือเกิดจากการทำประมงเกินขนาดแล้วก็ใช้อวนที่มันผิดผิดนะฮะถี่เกินไป
ครับ ครับ
อันนี้ก็น่าห่วงอีกเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ เรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนก็อีกตอนนี้มันก็เป็นการรุกขึ้นมาของกลุ่มทุนเกษตรใช่ไหมฮะที่เข้ามายึดทุกอย่างเป็นของบริษัทอย่างเดียวชาวนาก็เหลือกันเป็นแค่ทาสในพื้นดินของตัวเอง
ครับ เออ เป็นทาสเลยนะไม่ไม่ใช่แค่ผู้เช่าเหรอ
ครับ ไม่ใช่ครับคือเป็นทาสในที่นี้คือทุกอย่างคือเมื่อก่อนเนี่ยเดิมทีเนี่ยผมอาจจะพูดถึงถึงอุตสาหกรรมเกษตรทั้งหมดเนี่ยมันก็คือมันอาจจะมาในรูปของ
ครับ ครับ
เดิมทีเขาก็เป็นเจ้าของพื้นนาของตัวเองไม่ใช่นาอย่างเดียวคือเป็นสวนเกษตรเกษตรเขาก็ทำอะไรได้แต่พอถ้าเกิดว่าเราเริ่มเข้าไป
อืม ครับ
มุ่งสู่คล้ายๆว่าอะไรนะ ขึ้นอยู่กับ กลุ่มทุนแล้วเนี่ยก็คือเราต้องใช้ ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลงก็เริ่มเป็นหนี้เป็นสินอะไรขึ้นมาถูกยึดเสร็จ
ครับ อ่า
นี่ก็ส่วนหนึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือว่าโอเคไปรับจ้างเขาผลิตแต่ปรากฏว่าเขาก็บังคับให้ซื้อเมล็ดพันธุ์เขา
ครับ อ่า
แทนที่เราจะมีเมล็ดพันธุ์ของเราที่เป็นของฟรีใช่ไหมเก็บมากลายว่าเราต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์เขาเราต้องไปซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงเขาก็กลายเป็น
ครับ
ขึ้นอยู่กับเขาทั้งหมดในที่สุดเขาก็จะมายึดทั้งหมด
อืมครับทีนี้เรื่อง
นี่เลยกลายเป็นทาสในพื้นนาเลย
Greenpeace พยายามจะรณรงค์หลายหลายอย่างหลายหลายครั้งที่พัง
หลายอย่างครับ
ตลอดมาเนี่ยแน่นอนมันต้องปะทะกับผู้ที่สูญเสียผลประโยชน์แน่นอนนะครับอาจจะมีเรื่องของการข่มขู่อย่างเงี้ยเคยเจอไหมครับ
ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอโอ้ทำไมชีวิตช่างราบรื่นขนาดนี้
ครับ คือไม่ได้ท้าทายหรืออะไรนะครับคือปกติแล้วคือมันมันก็พูดกันด้วยเหตุและผลผมเข้าใจว่าสังคมไทยมันยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องมาข่มขู่อะไรกันมากมาย
ครับ อ๋อสังคมไทยนี่ยัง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 พูดกันได้อยู่
ครับนี่เรื่อง คือคือคือใช่ฮะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการเหตุผลเนี่ยเรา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 ไม่มีไม่มีอะไรนะไม่ใช่มาพูดกันหลังไมค์คืออยู่ในเวทีเราก็คุยกันตรงๆคือคุณเป็นใครข้อมูลมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้เรา
ครับ ครับ แล้วถ้า Greenpeace ประเทศอื่นเขาโดนยังไงกันบ้าง
ก็มีบ้างฮะคืออย่างประเทศอื่นก็มีโดนข่มขืนข่มข่มขู่เหมือนกันอย่างอินโดนีเซียอะไรเงี้ยครับก็มีมีการส่งคนมาประท้วงหน้าออฟฟิศเราหรือหาเรื่องหรืออะไรอย่างนี้ก็มีครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการต่อสู้ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยมันมันชัดเจน ว่าเราส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ส่วนใหญ่คือทั้งหมดแหละเราต่อสู้เพื่อชุมชนเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
คือการที่เขาจะมาข่มขู่เราเนี่ยเขาผิดแน่นอน
อืม
มันไม่ได้เป็นสีเทาที่ว่าใครถูกใครผิด
แสดงว่าของประเทศไทยนี่ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงขั้นแบบ
แต่ การต่อสู้ในระดับชุมชนอันนี้อันตราย
อืม
เพราะว่าชุมชนเขาอยู่ในพื้นที่อันนี้เนี่ยมันมีผลประโยชน์ของกลุ่มทุนถ้าเกิดชุมชนขึ้นมาขัดเนี่ยอันนี้โดนข่มขู่นี่เป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม
และเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะหลายคนที่ต้องสูญเสียชีวิตไป
ครับ โอ
อัน้นี้คือมองเรื่องของชุมชนผมว่ากลุ่มชุมชนที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาน่าห่วงกว่า
ครับ
องค์กรอย่างเราอาจจะไม่ได้น่าห่วงเพราะเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เรากลับออฟฟิศ
ครับ อ่า
<laughs> คือเราไปอยู่แล้วเราก็กลับแต่ว่าคนที่น่าห่วงก็คือคนที่อยู่ในชุมชนตรงนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะครับแกนนำถูกยิง
เนี่ยแต่ว่า เออ ครับ ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมฮะกลุ่มทุนเขาก็ลงขันกันจ้างมือปืนมายิงเสร็จ
อ่า
จริงๆแล้วครับตายหนึ่งเกิดแสนครับ
หมายถึงว่าคนที่จะกล้าขึ้นมาปกป้องแผ่นดินตัวเองก็อีกอีกหลายคนนะขึ้นมา
อีก ถูกต้องครับคือที่ผ่านมาเนี่ยการต่อสู้ด้านสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยเกิดจาก
ครับ
ถูกกระทำ
ครับ
ชุมชนเนี่ยถูกกระทำถูกแย่งสิ่งแวดถูกแย่งทรัพยากรไปอย่างที่ผมเรียนให้ให้ทราบ
ครับ
ถูกแย่งทรัพยากรไปเราถูกกระทำใช่ไหมฮะถูกยิง
ครับ
เมื่อคนเห็นแล้วเฮ้ยนี่มันไม่ถูกนี่เกิดอีกแสนครับ
อืม
นี่แหละครับมันมันมัน
คิดได้หลังจากที่สูญเสียชีวิตไปไปสักบ้างนะแต่อย่างน้อยๆตรงนั้นเนี่ยก็ก็เป็น
ฮะ ครับ ครับ
ผู้ที่กลุยทางทำให้คนหลังๆอืม
ครับคำว่าคำว่าตายสิบเกิดแสนนี่คือตรงนี้แหละฮะ
ครับอ้าวตอนนี้เจ้าหน้าที่ของ Greenpeace มีทั้งหมดเท่าไหร่
คือมีอยู่ประมาณ สามสี่สิบ คนครับ
ครับรณรงค์ตั้งสี่สาห้าประเด็นเนี่ย
คือจริงๆแล้วผู้ผู้ประสานงานรณรงค์เนี่ยมีแค่สี่ห้าคน
ผู้ประสานงานรณรงค์มีสี่ห้าคนเอง
ครับแต่ว่าที่เหลือก็จะเป็นทางทีม
นะครับ
support นะฮะเพราะว่าจริงๆถ้า
ครับ
สามสี่สิบ คนเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแล หลายๆส่วนเช่นอาสาสมัครนะฮะ
ครับ
ดูแลผู้บริจาคการดูแลทางด้านการเสนอข้อมูลทางเว็บไซต์ก็คือทางสื่อสารมวลชนใช่ไหมฮะเรามีเว็บไซต์ของเราที่เราคอยแสดงข้อมูลมีคนเข้ามาดูตลอดนะครับทางด้านของ
ครับ
social network เราก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลตรงนี้ด้วย
ครับ คือมีมีมีเจ้าหน้าที่หลักๆอยู่สามส่วนอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ถ้าถ้าเป็นเอาเป็นว่าเป็น department ละกันหรือว่าเป็นเป็นฝ่ายนี่ก็คือเป็นฝ่ายรณรงค์อย่างที่ผมนี่ก็เป็นตัวแทนก็คือคอยที่จะมาพูดคุยกับทั้งชุมชนเองทั้ง
ครับ ครับ
สื่อมวลชนเองหรือทุกๆส่วนก็คือเป็นคนรณรงค์ก็คือฝ่ายรณรงค์ฝ่ายที่สองก็คือฝ่ายสื่อสารมวลชนก็คือประสานงานด้านของสื่อต่างๆแล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ
ครับ
ฝ่ายสื่อสารกับมวลชนหรือระดมมวลชนก็คือทำด้านเว็บไซต์เป็นพวก
ครับ
mass media ใช่ไหมฮะเว็บไซต์
อ่าครับ
social network ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือเป็นฝ่ายระดมทุน
อืม
นะฮะ คราวนี้พอพูดถึงเรื่องระดมทุนนี่ก็จะเป็นเป็นเป็นคำถามใหญ่ใช่ไหมฮะว่าคือเป็นคำถามใหญ่ว่า
ครับ
Greenpeace เอาเงินมาจากไหน
เออเอ๊ะ
ใช่ไหมฮะ
ใครเป็นคนให้เงินเนี่ยทำไมถึงได้รณรงค์ได้ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีหนึ่งอ่ะ
ครับ คือจริงๆในประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นองค์กรที่มีเงินอะไรมากมายนะครับตรงนี้แล้ว
ครับ
Greenpeace เองก็ไม่เป็นเป็นองค์กรที่มีเงินนะครับเพียงแต่ว่ามีอยู่มีอยู่หลายประเทศก็เลยชื่อก็เลยเป็นสากลนิดนึงแต่เราไม่ใช่เป็นองค์กรที่มีการที่มีเงินในการรณรงค์แบบฟุ่มเฟือยหรืออะไรอย่างนี้คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้เนี่ยมันเกิดมาจากเงินบริจาค
ของคนแต่ถ้าในประเทศไทยก็คนไทยด้วยกันเนี่ยบริจาคกันเอง
คนไทยด้วยกันเองบริจาคแล้วเป็นเงินบริจาคที่ไม่ใช่จากภาครัฐและเอกชน
ครับ
คือหมายถึงว่าสมมุติบริษัทนี้จะบริจาคให้เราไม่รับ
อ๋อถ้าเป็นบริษัทไม่รับ
ไม่รับครับ
แล้วจะไปรับตอนไหนคือเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่าเห็นคนถือกล่องตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยอย่างนี้จะรับไหม
อ่าไม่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 รับครับคือหนึ่งเราไม่เปิดกล่องบริจาคแล้วเพราะว่ามันจะเกิดมันจะเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นช่องทางที่เงินอาจจะไม่ถึงเรา
โอ้ โอ้
ถูกไหมฮะ คืออันนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าระบบการบริจาคเราหนึ่งเราไม่รับไม่รับเงินจาก
ครับ
ภาครัฐใช่ไหมฮะองค์กรภาครัฐอะไรจะมาให้เงินเราไม่เอาก็คือสองเราไม่รับเงินจากกลุ่ม
ครับ
บริษัทต่างๆในเอกชนต่างๆเราไม่รับเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าทับซ้อนประโยชน์กันสมมุติว่ายกตัวอย่างปตทจะมาให้เงินเราแต่วันหนึ่งปตททำผิดเรารณรงค์กับปตทยากละไม่ได้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปลอดจากพวกนี้เลยก็คือเราไม่ไม่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ อ่าใช่ฮะ ครับ อ่ะแล้วมาจะมาอย่างไร
เงินมาจากเงินคนทั่วไปครับ
ครับ
จะคุณหมออยากจะบริจาคก็ได้
ให้ทางไหนอ่ะก็คือ ต้องให้ให้
ให้ทางหักบัญชีหรือไม่ก็ credit card ครับ
แค่นั้นประเภท
เท่านั้น เพราะว่าไงฮะ
กรีนพีซจะจะกรีนพีซจะไม่มีกล่องบริจาค
ไม่มีกล่องครับสมมุติว่าเอาเงินมาไว้ในกล่องเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ถึงออฟฟิศก็ได้มันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นในระบบก็คือหักจากบัญชี
ครับ ครับ อ่า ครับ
เดือนละหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยก็แล้วแต่จะให้
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้หักระบบเนี้ยซึ่งมันก็สามารถตรวจสอบได้มันโปร่งใส
อืมยิง
ใช่ไหมฮะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
ยิงจองหองจริงๆแต่แต่ในยิงความยิงจองหองต่างๆในความทะนงตนเนี่ยก็ทำให้
ครับ
Greenpeace เข้มแข็งแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีใครมาบอกว่าไปรับเงินมาจากองค์กรธุรกิจแล้วเดี๋ยวเขาทำผิดขึ้นมาเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาอีก
ครับก็คือปราศจาก ไม่ไม่ ถูก ถูกครับ
เออมันก็แน่เออแน่
อันนี้ก็คือเป็นเป็นเพียงแค่ว่าเราระดมทุนเองในประเทศไทยในการทำโครงการรณรงค์แล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
Greenpeace เองเนี่ยชื่ออาจจะเป็นอังกฤษแต่ว่าใจมันก็คนไทยอะฮะ
ครับ
คือคนรณรงค์ทุกคนคนที่ทำงานถ้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทย
ครับ
นะเราก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของคนไทย
จริงๆแล้วก็พูดถึงเรื่องของ
ก็คุณก็
เงินก็เงินคนเงินก็คนมามาจากเงินของคนไทยนี่แหละว่าเพื่อจะมาปกป้องทรัพย์สมบัติชาตินั่นแหละ
ครับ ฮะ ครับ ถูกถูกถูกครับ
จริงๆถ้างั้นถ้ามีถ้ามีเงินก็ให้เงินแต่ถ้าไม่มีเงินหรือว่าอยากจะให้อย่างอื่นด้วยอย่างเช่นแรงงาน
ครับ
เข้าไปช่วยได้ไหม
เป็นอาสาสมัครได้ครับคือ
ครับ
Greenpeace เนี่ยก็คือทำงานด้วยความช่วยเหลือจาก หลายๆคนที่ไม่จำเป็นจะต้องมาเป็น
ครับ
พนักงาน ประจำแต่ว่าเป็นในเชิงของอาสาสมัครไม่ว่าคุณจะ มีอะไรนะประสบการณ์ทางด้านไหนเนี่ยเอามาแบ่งปันกันได้เราไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องจบปริญญา สายนี้หรือทุกคนเป็นได้หมดฮะแล้วแต่ความ
วิธีการเข้าไปเป็นทำยังไง
ความชำนาญของตัวเองก็คือเข้าไปสมัครได้เลยครับที่เว็บไซต์ของ Greenpeace
ครับ
นะฮะรวมถึงทุกอย่างมันจะมีในเว็บไซต์หมดทั้งบริจาคเงินอะไรก็ผ่านเว็บไซต์ได้สนใจก็เข้าไปสมัครกับ
ครับ
เป็นอาสาสมัครกับทางเว็บไซต์ของ Greenpeace ได้ทางโซเชียลทาง Facebook ก็ได้
ครับ
สนใจอยากจะมาก็ register เข้ามาพอถึงเวลาเราก็จะเรียก
ก็ ครับ
มาประชุมกันเออเรามีงานนี้มัน
อ๋อคือมันก็ไม่ได้บอกว่าทุกกิจกรรมคุณต้องมาถ้าคุณว่างคุณก็มา
ใช่ใช่
แล้วก็
ใช่
ประกาศไปทาง เว็บไซต์ไปทาง Facebook ว่ามันจะมีกิจกรรมแนวแนวนี้นะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณคุณสนใจคุณเข้าร่วมได้คุณก็ไปร่วม
นี่นี่ สนใจ ใช่ ครับ คือเข้าร่วมได้ทั้งเนี่ยถ้าอยากอ่ามันมีงานงานร้อนงานเย็นแล้วก็งานวิชาการ
เดี๋ยวก่อนงานร้อนคืออะไร
งานร้อนอย่างเช่นให้แบบปีนป่ายนั่งเรือไปอะไรอย่างนี้ฮะปีนป่ายเช่นอยากไปปีนตึกหรือเปล่าแขวนป้ายใหญ่ๆกัน
ครับ เพื่อจะให้เกิด Impact แรงๆนั่นที่เขาเรียกงานร้อน
ใช่หรือ หรืออยากจะนั่งเรือไป ทำการรณรงค์หรืออะไรอันนี้งานร้อนก็งาน
ครับ
action
อ่าฮะ
ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องมีการ training นิดนึง
ครับ
ใช่ไหมฮะในในในความสำอะไรเขาเรียกว่าความชำนาญในการทำอันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดแต่สามารถได้ครับถ้าอยากบู๊
ครับ อ่า
นะครับส่วนงานเย็นเนี่ยก็จะเป็นงานในเชิงของอาจจะเดินรณรงค์นะฮะเดิน ให้แผ่นพับความรู้หรือเข้าพูดคุยกับชุมชนรณรงค์ด้วยกันเอง
ครับ จัดนิทรรศการ
จัดนิทรรศการใช่ไหมฮะหรือการอะไรนะรณรงค์เชิงสัญลักษณ์ต่างๆนานาอย่าง
อ่า ครับ
Human Banner อย่าง
ครับ
บางทีไปเต้นไปอะไรอย่างนี้ก็ได้งานเย็น
มาเร็วจบเร็ว
อ่างานรณรงค์แบบเชิงเชิงเขาเรียกว่าเชิงบวกใช่ไหมฮะรณรงค์กับภาคประชาชนเชิงบวก
ครับ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าคิดว่าแหมจะมีแต่งานร้อนอย่างเดียวนะงานเย็นเขาก็ทำเหมือนกัน
มีงานเย็น ครับครับ
ผมถามนิดนึงแหมไม่อยากจะเข้าไปยุ่งก้าวก่ายเลย <laughs> ขอถามปกติแล้วเงินที่มาบริจาค ที่เข้ามาเนี่ย มันทำให้ทั้งคนที่เข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่เอง กับต้องเอาส่วนหนึ่งมาทำกิจกรรมเองเนี่ยพอไหม
ก็ พอไหมก็คือเราทำกิจกรรมขึ้นอยู่ว่ามีเงินขนาดไหนเราก็ต้องมองถึงในอนาคตด้วยไม่ใช่ว่าได้มาแล้วใช้หมดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าวันหนึ่งสมมติว่าเงินบริจาคไม่มีเนี่ยกลายเป็นว่าล้มเลยก็ก็ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็ก็เป็นการ planning อันนี้คือเป็นส่วนของการการวางแผนในแต่ละปีแต่ว่าถ้าถามว่ามีเงินมากไหมผมบอกเลยไม่เยอะครับ
ครับ
ครับไม่เยอะครับก็ทำตามง่ายๆว่า จำนวนเงินที่มีถ้าเทียบกับสิ่งที่เราจะเป็นรณรงค์เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะรณรงค์ผลักดัน
ครับ
สมมุติว่าไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินเราต้องไปเจอกับกฟผ.ต้องไปเจอกับกลุ่มทุนต่างๆนานาเนี่ยผมว่ามันมันคือเหมือนเป็นเป็นทรายในแก้วครับถ้าพูดถึงเงินทุนที่เราจะไปสู้กับเขา
ครับ อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยคงสู้ไม่ได้แน่นอน
แต่ว่าแสดงว่ากลุ่ม Greenpeace เองเวลาจะออก action อะไรสักอย่างหนึ่งคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคือใช้เงินน้อยแต่ต้องผลกระทบแรงมาก
ใช่ใช่ใช่
เกิด ทำให้คนทั้งสังคม หันกลับมามองเลย
ครับก็ก็คล้ายๆว่าเป็นแค่จุดประกาย
ครับ
เริ่มฮะให้ให้ให้ดึงประเด็นนั้นขึ้นมาเป็นประเด็นสาธารณะอย่าง การงานที่ผ่านๆมาเราก็มีการผลักดันกฎหมายหลายหลายหลายอย่างด้วยกันให้ให้มีการ
ครับ
ให้ภาครัฐเข้ามาสนใจตรงนี้อย่างเรื่องของประเด็นสารพิษเนี่ยเราก็ผลักดันให้มีการดูแลควบคุมการใช้สารพิษมากขึ้นแล้วก็เรื่องของการเปิดเผยข้อมูล
อืม ครับ
การใช้สารพิษอะไรอย่างนี้ฮะอันนี้ก็เป็นงานที่ที่เราผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงกฎหมายตรงนี้
ครับวิธีการที่จะให้ความรู้คือถ้าเกิดความรู้แบบร้อนๆนี่ก็คงสร้างสัญลักษณ์อะไรบางอย่างทางสังคมแต่ว่าวิธีแบบเชิงเย็น
ครับ
ทำยังไงครับเข้าไปสังคมหรือว่าเข้าไปตามโรงเรียนต่างๆยังไง
มีครับเราจะมีผู้ผู้ประสานงานเยาวชนนะฮะก็คือติดต่อเข้าไปทางโรงเรียนบางทีก็จัดนิทรรศการหรือว่าไปช่วยให้ความรู้กับเด็กๆบางทีเด็กๆเขาก็อยากจะทำอะไรเพื่อบวกเพื่อช่วยสิ่งแวดล้อม
ครับ ทาง Greenpeace กำลังบอกว่าไปไปปูพื้นฐานกันตั้งแต่เล็กๆเลยไปสร้างแบบ
ครับ
Greenpeace น้อยอะไรอย่างเงี้ยกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฮะเป็นยูธหรือว่ายุวชนอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราก็จะมียุวชนยุคพลังงานสะอาด
อ๋อ ครับ
อะไรอย่างนี้ครับก็ก็จะมีมีมีอยู่ครับตรงนี้ก็โรงเรียนไหนที่สนใจก็อาจจะติดต่อมาได้ว่าเอออยากจะให้เด็กๆเขาอยากทำกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับ ครับ
อย่างล่าสุดนี้ก็ เราก็ มีเด็ก เด็กมีเด็กน้องสองคนเขาได้ไปร่วมกิจกรรมทำดีให้ทะเลกับเราน้องสองคนแค่สองคนนะฮะที่ภาคใต้เราไป ทำดีให้ทะเลอย่างเช่นก็ไปอะไรนะฮะตัดอวนที่อยู่ผูกอยู่กับปะการังเก็บขยะริมหาดนะฮะปล่อยเต่าหรืออะไรต่างๆนาทำปะการังให้ความรู้ความเชื่อมโยงของระบบนิเวศให้
ครับ ครับ
ผูกความรู้ให้กับอาสาสมัครแล้วก็มีน้องสองคนพอเขาได้ร่วมเนี่ยเขาเกิดแรงบันดาลใจเขาบอกว่าเดี๋ยวโอ้โหเขาจะไปชวนเพื่อนเข้ามาอีกสี่สิบคน
อืม โอ้โห
มาช่วยกันทำเรื่องทะเลตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆว่ากันนะฮะ
ครับ อืม
ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ครับ
ฮะเราสร้างผู้นำ
ถามคุณพาย ใกล้จะหมดเวลาแล้วเอาให้เต็มที่เลยนะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ย มันนับวันเนี่ยมันจะแย่ลงไปเรื่อยๆในฐานะที่คุณพายก็อยู่กับปัญหาและข้อมูลมาตลอดเนี่ย
ครับ
มันแย่ถึงขนาดไหนที่แบบถ้าคุณรู้ความจริงแล้วคุณอาจจะตกใจก็ได้มีไหมครับ
คือคือแย่ขนาดไหนผมว่าทุกคนอาจจะได้รู้สึกเองแล้วแต่ว่าสถานที่ที่คุณอยู่ถ้าคุณอยู่ในเมืองเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอากาศมันแย่ลงนะมันวุ่นวายมากเราหันไปมองน้ำคลองทุกวันนี้ก็ไม่มันไม่ไม่คือน้ำนี่กลายเป็นคลองที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยอาจจะกลายเป็นท่อระบายน้ำเสียทั้งหมดมันไม่เหลือเป็นเป็นแม่น้ำที่ที่เราเห็นแล้วอันนี้ก็คือทุกคนอาจจะรู้สึกได้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วสถานการณ์สิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยอาจจะเลวเลวร้ายลงไปแต่เราก็ยังไม่ได้แย่มากขนาดนั้นพื้นที่ป่าเราก็ลดลงนะครับคงที่มาเหลือน้อยเหลือน้อยคงที่นะฮะ
ครับ อืม
อากาศในหลายๆที่เนี่ยก็เริ่มแย่ลงใช่ไหมฮะ
ครับ
พื้นที่สีเขียวของเราชุมชนที่เขาอยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้ฮะจากทรัพยากรที่เขาใช้ในการดำรงชีพแหล่งน้ำสะอาดมีน้ำมีปลาเนี่ยทุกวันนี้ก็เริ่มจะถูกลุกเข้ามาของกลุ่มทุนอุตสาหกรรม
อืม
ใช่ไหมฮะพอตั้งโรงงานปั๊บชาวบ้านอีกพันครัวเรือนใช้น้ำไม่ได้เลย
อืม
ใช้อากาศไม่ได้เลยกลายเป็นว่าทำเกษตรไม่ได้เลยอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะแย่นะฮะบวกกับเจอของผลพวงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเจอน้ำท่วมน้ำแล้ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะฝนตกไม่ตามฤดูกาลกลายเป็นว่าเกษตรก็ไม่สามารถอยู่ได้งั้นก็เป็นเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสาหัสแล้วจริงๆแล้วมันไม่มีใครสามารถแก้ปัญหาได้หรอกครับ
ครับ
จะให้ Greenpeace สิบ องค์กรหรือองค์กรอื่นๆชุมชนอะไรช่วยกันรณรงค์บางทีก็มันไม่สามารถแก้ได้ถ้าทุกคนไม่ช่วยกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะการช่วยกันของทุกๆคนเองเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็คิดแล้วว่ามันมีผลกระทบอะไรไหมใช่ไหมฮะลดการบริโภค น้อยลงแต่พอดีบางอันเนี่ยถ้ามันอะไรฟุ่มเฟือยก็ไม่จำเป็นเพราะอย่าลืมว่าการบริโภคหนึ่งอันเนี่ยมันก่อผลกระทบมาจากอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
อืมกว่าที่จะผลิตแต่ละอย่าง
เอาแค่ ถูกไหมครับใช้น้ำเท่าไหร่เรียกว่า
ครับ
water footprint น้ำเท่าไหร่ในการผลิตขวดน้ำขวดหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะพลังงานเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยเราสูญเสียอะไรไปเท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราลดการบริโภคได้เนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราได้ทุกคนเนี่ยมันก็จะดีขึ้น นะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนไทยทุกคนแหละครับ
ครับ อ่ะสมมุติว่า องค์กรใดก็ตามสมมุตินะครับไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาเชิญ สมมุติว่าเป็นหน่วยงาน ภาครัฐหรือเอกชนเนี่ย
ครับ
เราไปรณรงค์ในนั้นด้วยไหมครับ
ก็ได้ครับ
ไม่ได้มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น
ไม่มีข้อแม้อะไรครับ
เคยเข้าไปไหมโอ้โหโรงงานเนี่ยหรือที่เนี่ยก่อสารนู่นก่อสารนี่แล้วเขาก็เชิญเราไปด้วย
ครับ ก็ได้ก็มีครับ
ครับ
ครับไปคุยได้ครับว่า
แล้วมีไหม มีขออนุญาตหมายถึงว่าเราก็เข้าไปขอตรวจสภาพแวดล้อมของเขาด้วย
เออส่วนใหญ่คงไม่ครับเราจะอยู่ข้างนอกแล้วจับคาหนังคาเขาครับ
แบบทำไมมาจับทำไมไม่บอกเขาก่อนอะไรเงี้ย
คือคืออันแล้วหนึ่งหน้าที่หน้าที่ของเราก็คือเราเราไม่ได้เป็นหน่วยงานภาครัฐที่ต้องดูแลตรงนั้นเราไม่ได้เป็นตำรวจหรืออะไรอย่างนี้ก็คือเรามองในภาพรวม
เสียหน้าหมดเลย ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะงั้นคืออำนาจของเราเนี่ยไม่มี
อืม
แต่ว่าเรารณรงค์ว่าโอเคเราสามารถไปที่นี่เราบอกได้คุณทำไม่ถูกนะคุณกำลังก่อ
ปกติเราเตือนก่อนไหมเราเตือนก่อนไหม
ไม่ครับคือคือไปเนี่ยในเชิงที่ว่าเราแอบไปแอบไปจับเพื่อเป็นข้อมูลผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยทำงานมาจับ
อ๋อแต่เราแต่เราไม่ได้ประจานเขาแต่เราแต่เราส่งให้ภาครัฐ
เราเรา ใช่ใช่ฮะคือเราช่วยเป็นคล้ายๆว่าเป็นเป็นเป็น
อืมแต่ถ้าเกิดว่ารัฐถ้าถ้า
third third eye หรือว่าเป็นเป็นตาที่สามที่คอยมาตรวจสอบอีกที
ครับ แต่ถ้าไม่ทำสักทีนี้เราค่อย
เราก็ค่อยผลักดันแบบอย่างอย่างมีการ
อ๋อถึงถึงที่สุดแล้วนะ
take action หรืออะไรอย่างนี้ฮะก็มีบ้างก็มีครับ
ครับ อืมเอาละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าหน้าที่ของการอนุรักษ์นั้นไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเพียงแค่คิดว่าจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่งคิดก่อนคิดก่อนใช้นะเพราะว่าการใช้มันหมายถึงการบริโภคการบริโภคมันก่อนที่จะสิ่งเหล่านั้นมันจะออกมาได้นี่มันต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลเลยนะครับนี่คือขั้นเบื้องต้นของการที่เราจะรู้จักกับการอนุรักษ์และหลังจากนั้น การอยู่ดำรงชีวิตของเรานั้นเราต้องมองซ้ายมองขวาและมองให้รอบด้านด้วยนะครับว่าเราได้ก่อมลพิษอะไรไปหรือไม่นะครับนี่คือสิ่งที่ Greenpeace อย่างเราเนี่ยเราก็เป็นได้และตอนนี้ผมก็เป็น Greenpeace คนหนึ่งนะทั้งๆที่ไม่ต้องยังไม่ได้สมัครนะ <laughs> ยังไม่ต้องสมัครก็ได้แล้วคือเป็น Greenpeace ในใจของคุณนั่นแหละนะครับเริ่มเสียแต่บัดนี้เพื่อที่จะให้มีแผ่นดินที่ ยังเหลือที่ดีให้กับลูกหลานของเราวันนี้ขอขอบคุณคุณพลายพิรมผู้จัดการฝ่ายรณรงค์ Greenpeace เอเชียตะวันออก เฉียงใต้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับรายการ @newvision จะมีสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเช่นนี้นะครับในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ